ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto
สวัสดีค่ะ เอ็ดเวิร์ดค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับ
อ่า มาเรื่องคริปโตจะฮิตตลาดโลกกับฮิตตลาดไทยตัวไหนบ้างวันนี้
โอ้โหสำหรับคริปโตเคอเรนซีวันนี้นะครับทีมงานเดี๋ยวขออนุญาตแชร์จอนะครับผม ก็โอ้โหเมื่อวานนะครับพี่ม่อนก็ตอนค่ำๆนะก็มีตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ๆดีๆนะมันก็มีการขยับราคาขึ้นมานะครับก็
อืม
โอ้โหก็เป็นที่ฮือฮานะครับผมแต่เขาก็สังเกตกันนะครับว่าเอ๊ะวาฬคริปโตเนี่ยก่อนที่จะมีการประกาศอะไรกันเนี่ยเขาได้มีอะไรนะมีการดูกราฟทางเทคนิคอะไรหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างเหมาะเจาะกันซะจริงๆเลยนะครับผมก็ราคา Bitcoin เช้านี้นะครับตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐครับก็มีการปรับตัวขึ้นมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับตามมาด้วย Ethereum กับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐมีการปรับตัวขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆครับ Binance Coin ตอนนี้อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐครับ Solana ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าสอง ดอลลาร์สหรัฐมีการปรับตัวขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ครับ Cardano ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ดอลลาร์สหรัฐมีการปรับตัวขึ้นมา สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วน Most Active ตลาดไทยวันนี้ครับแม่มาแล้วนะครับ Dogecoin ครับ ตอนนี้เนี่ย Most Active อยู่ที่ หกจุดหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า บาทครับผมก็บวกตอนนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยบวกขึ้นมา สิบสี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงเมื่อวานตอนค่ำๆนะครับน้อง Dogecoin เนี่ยไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ราคาเนี่ยก็เกือบขึ้นไปถึง เจ็ด บาทเลยนะครับก่อนที่จะมีการย่อลงมานะครับผมเดี๋ยวจะมาเล่าแล้วกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Dogecoin นะครับส่วน ยู เอส ดี ที ครับตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดศูนย์เก้า บาทนะครับผมแล้วก็ Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อย บาท อี ที เอช อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกร้อยเก้าสิบ บาทครับแล้วก็เหรียญ Bitkub Coin ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบสาม บาทครับ อันนี้ก็เป็นสภาพโดยรวมของตลาดไทยนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้นะครับรู้หรือไม่ครับว่าตอนนี้เนี่ย supply ของ Bitcoin ทั้งหมดนะก็มีการถูกขุดไปแล้วนะครับทั้งหมด
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับก็ก่อนหน้านี้ที่ผมพูดมาตลอดนะครับว่า supply ของ Bitcoin เนี่ยถูกขุดไปแล้วประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมเป็นตัวเลขที่เปิดเผยกันออกมานั่นเองนะครับผมคืออุปทานนะครับหรือ supply ของ Bitcoin ทั้งหมดเนี่ยบนโลกนี้นะครับผมที่จะสามารถขุดได้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้นนะฮะซึ่งมันมีจำนวนที่จำกัดแน่นอนเลยนะครับผมซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดบล็อกเชนของ
อืม
Bitcoin ขึ้นมานะครับเพราะว่าแน่นอนครับว่าจุดประสงค์หลักของมันนะครับเพื่อจะแก้ปัญหาการจ่ายเงินแบบซับซ้อนนะครับผมหรือ double spending นั่นเองนะครับโดยมีความเชื่อว่าการทำธุรกรรมทางการเงินโดยไม่ผ่านตัวกลางเนี่ยนะครับผมจะดีที่สุดนะครับก็เขาจึงได้เรียกคำว่า decentralized นั่นเองนะครับผมก็ Bitcoin นะการทำงานของมันนะครับก็จะใช้โปรโตคอลฉันทามตินะครับหรือที่เราเรียกว่า Consensus Algorithm นะครับที่ชื่อว่า Proof of Work ในการให้ผู้คนนะครับนักขุดเนี่ยเข้ามาขุด Bitcoin แต่ว่ามันก็จำเป็นที่ต้องใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับในการขุดยิ่งผู้คนนะครับมี demand มากขึ้นเท่าไหร่นะครับการขุด Bitcoin เนี่ยมันก็จะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า node แต่ละ node ของมันเนี่ยมันก็จะต้องใช้ hash rate นะครับของ node ก่อนหน้านี้นะครับคือเหมือนเป็นการ copy code กันเข้ามาแล้วก็จะต้องแปลงโค้ดกันไปอีกแต่ละแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกนะครับซึ่งมันก็จะค่อนข้างยากนะครับและจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในการช่วยนั่นเองนะครับก็ Bitcoin นะก็นะครับมีจุดประสงค์สร้างขึ้นมาโดยไม่มีตัวกลางเนาะแล้วก็เป็นให้ผู้คนเนี่ยสามารถชำระเงินกันได้แบบ peer to peer นะครับหรือว่า พี ทู พี นั่นเองนะครับผมซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยเขาก็มองนะครับว่าปัจจุบันนะครับผมเงิน fiat นะครับหรือเงินธนบัตรเนี่ยแหละที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะครับมันเกิดจากการพิมพ์เงินของธนาคารต่างๆทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยที่สามารถปั๊มเงินออกมาได้ไม่จำกัดนะครับผมซึ่งมันทำให้เขามองกันนะครับว่าเอ้ย เอ่อ supply ของเงินอุปทานของเงินบนโลกเนี้ยมัน ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนเพียงแค่ไม่กี่คนนะครับซึ่ง แน่นอนครับว่าผู้คนทั้งโลกเนี่ยไม่สามารถคิดเหมือนกันได้หมดนะครับแต่ แค่สมมติว่าบุคคลแบบเพียงไม่กี่คนแค่ประชุมกันอยู่ในห้องเดียวกันแล้วถ้าตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเงินนิดนึงเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบต่อไปทั้งโลกนะครับซึ่งมันทำให้เกิด Bitcoin ก็คริปโตเคอเรนซีขึ้นมานะซึ่ง Bitcoin เนี่ยมี supply ที่จำกัดนะครับแล้วว่าเวลาจะมีการทำเปลี่ยนแปลงอะไรบนบล็อกเชนเนี่ยทุกคนก็ต้องมีการโหวตนะครับผมก็คือเหมือนนักขุดนั่นแหละก็ต้องเข้าไปทำการโหวตอะไรพวกนี้นะครับบนบล็อกเชนนะซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นที่ตรงกันนะครับซึ่งปัจจุบันนะตัว Bitcoin ก็ ถูกขุดไปแล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยราคาปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับหลังจากที่ไปแตะ all time high อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ Bitcoin เนี่ยก็จะมีการทำ halving นะครับในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ halving คืออะไรครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณซาโตชินากาโมโตะเนี่ยผู้สร้าง Bitcoin นะครับเขาได้มีการตั้งกฎขึ้นมากฎหนึ่งครับคือทุกๆสี่ปีเนี่ยอ่า Bitcoin นะครับบล็อกเชนของมันจะต้องมีการทำ halving ครับเพราะว่าคุณซาโตชินากาโมโตะเนี่ยเขาจะต้องการที่จะป้องกันนะครับเพื่อให้ Bitcoin เนี่ยมันมีการขุดที่ยากลงไปเรื่อยๆครับผมคือ ลองนึกดูนะครับว่ายิ่งมี demand มากขึ้นเนี่ยยิ่งคนเนี่ยต้องการเขาจะมาขุด Bitcoin มากขึ้นนะครับแต่ถ้า Bitcoin เนี่ยมันยังขุดง่ายเหมือนเดิมเนี่ย supply มันก็จะต้องหมดไปสิครับทีเนี้ยซาโตชินากาโมโตะนะครับเขาก็จะตั้งการ halving ไว้ครับว่าทุกๆสี่ปีนะครับมันจะมีการ halving หนึ่งครั้งครับและการ halving เนี่ยนักขุด Bitcoin ก็จะได้ Bitcoin นะครับที่น้อยลงไปครับคือรางวัลนี่จะน้อยลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับในปีแรกๆเนี่ยที่ Bitcoin สร้างขึ้นมาเนี่ยนักขุด Bitcoin เนี่ยก็จะได้รางวัลในการขุด Bitcoin เนี่ยไปที่ ห้าสิบ บี ที ซี ครับแต่หลังจากนั้นอีกสี่ปีต่อมาเนี่ยการขุด Bitcoin นะครับ ก็จะได้รางวัลลดลงมาเหลือแค่ ยี่สิบห้า บี ที ซี เท่านั้นครับ คือ การขุด การทำ halving นะครับผมครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ คือปีที่แล้วนะ นั่นน่าจะเป็นช่วงกลางปีนะครับ แล้วก็ หลังจากที่การนำ halving ตอนนั้นผ่านมานะครับ ตอนนี้เนี่ยรางวัลในการขุด Bitcoin เนี่ยก็อยู่ที่ หกจุดสองห้า บี ที ซี นะครับ แล้วในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้เนี่ยรางวัลในการขุด Bitcoin ก็จะลดลงไปเหลือที่ สามจุดหนึ่งสองห้า บี ที ซี นั่นเองก็จะครึ่งหนึ่งจาก หกจุดสองห้า นะครับผม แล้วก็ในทุกๆสี่ปีเนี่ยมันก็จะลดลงไปทีละครึ่งทีละครึ่งทีละครึ่งนะครับผม ซึ่งเขาก็มีการคาดการณ์กันไว้นะครับว่า Bitcoin เนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีจากนี้ไปนะครับ กว่าการ Bitcoin จะถูกขุดทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ก็ ภายในปี สองพันสี่ อ่า สองพันสี่สิบ นะครับผม รางวัลบล็อกของการขุด Bitcoin นี่ก็จะน้อยลงกว่าเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดสอง บี ที ซี เท่านั้นนะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่ประมาณ แปดหมื่น เหรียญก็คือ แปดหมื่น บี ที ซี เท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งมันก็จะขุดยากลงไปเรื่อยๆนะครับ ต่อจากนี้นะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่ Bitcoin เกิดมานะครับ มันก็ใช้เวลา สิบสอง ปีในการขุดให้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่หลังจากนี้เนี่ยเราก็ต้องดูกันไประยะยาวนะครับว่าถ้ามันมี demand ที่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยราคาของ Bitcoin จะไปอยู่ที่ไหน หรือว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยจะมีการ stable ขึ้นมานะครับ เพราะมันก็เปรียบเสมือนตลาดหุ้นนะ ตลาดทองคำอะไรสมัยก่อนนะครับ ที่พอมันเกิดขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยราคาของมันก็จะค่อนข้างผันผวนนะครับ แต่พอไปเรื่อยๆเนี่ยราคาของมันก็จะค่อนข้าง stable แล้วก็อยู่ตัวนั่นเอง อันนี้ก็ต้องติดตามกันไปนะครับ ล่าสุดครับผมก็สมาคมธนาคารออมทรัพย์เยอรมันครับ ก็คือกลุ่มแบงก์ในเยอรมันเนี่ยก็ได้มีการเปิดกล่าวนะครับว่าอาจจะเตรียมที่จะมีการให้บริการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีผ่าน wallet ของธนาคารในปีหน้าครับผม ซึ่งแน่นอนครับว่าเครือข่ายของธนาคารในเยอรมันนะครับก็มีประมาณ สี่ร้อย กว่าแห่งทั่วประเทศเลยนะครับ มีลูกค้าประมาณ ห้าสิบ ล้านคนนะในการเข้ามาถึงในตัวการให้บริการครั้งนี้นะครับผม ซึ่งแน่นอนครับว่าสาเหตุที่กลุ่มธนาคารในเยอรมันนะครับได้มองถึงการเปิดที่จะเทรดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเขาก็มองว่าในปัจจุบันนะครับก็มีนักลงทุนค่อนข้างมากมายนะครับที่ให้ความสนใจในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็เมล็ดเงินก็ค่อนข้างไหลไปในคริปโตเคอเรนซีก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ธนาคารเนี่ยก็ต้องขาดสภาพคล่องใช่ไหมครับผม ก็ทำให้เยอรมันนี่ก็อาจจะต้องมีการตัดสินใจนะครับในการที่จะ disrupt ตัวเองนะเพื่อที่จะเข้ามาสู่วงการคริปโตเคอเรนซีนะครับวงการบล็อกเชนนะซึ่ง ทางเยอรมันนะครับก็มองว่าปัจจุบันนี้อัตราเงินเฟ้อทั่วโลกเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมถ้าใครเนี่ยไปเห็นตัวเลข ซี พี ไอ นะครับหรือตัวเลข Consumer Price Index เมื่อคืนเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปอีกแล้วนะครับซึ่ง แน่นอนครับว่ายิ่ง ซี พี ไอ สูงขึ้นเนี่ยอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นนะครับผมก็วัตถุดิบการซื้อของจับจ่ายใช้สอยอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะแพงมากขึ้นนะครับผมซึ่งเขาก็มองกันนะครับว่าเอ้ยเงินเฟียตหรือเงินธนบัตรที่เราใช้กันทุกวันนี้มันจะปลอดภัยแค่ไหนนะครับว่าว่าถ้าเกิดเงินเฟ้อขึ้นไปเรื่อยๆเงินของเรามันก็จะไม่ปลอดภัยนะและอนาคตเงินมันก็จะไม่มีค่านะครับก็ต้องหาสินทรัพย์อะไรเนี่ยที่ต้องต้องเข้ามาลงทุนนะเก็บมูลค่าของเงินไว้นะครับซึ่งทางเยอรมันก็มองตัวนี้นะครับที่จะมาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีแล้วก็เปิดให้ทางประชาชนในเยอรมันเนี่ยมีการเข้ามานะครับซื้อขายคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้นะถ้าเราได้เห็นข่าวนะครับผมประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับอย่างประเทศพม่านะก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการรัฐประหารกันนะครับก็มีตอนนี้เนี่ยปัจจุบันนะเป็นรัฐรัฐบาลพม่าใช่ไหมครับที่มีทหารเนี่ยควบคุมนะครับผมซึ่งนางองซานซูจีเนี่ยก็ได้ถูกควบคุมตัวแล้วก็หายไปนะครับในปัจจุบันนะครับผมซึ่ง ตอนนี้นะครับผมรัฐบาลเงาของเมียนมาหรือพม่านะครับผม ที่ชื่อว่ารัฐบาลเอกภาพแห่งชาตินะหรือ เอ็น ยู จี ครับก็ได้มีการประกาศนะครับให้เหรียญเตเตอร์ครับหรือเหรียญ ยู เอส ดี ที เนี่ยนะครับที่เป็นเหรียญ stable coin ที่มีการผูกมูลค่าไว้กับเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับเป็นสกุลทางการครับหรือเป็นสกุลนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายที่ใช้ในท้องถิ่นในพม่าเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าจะมีการระดมทุนระดับประเทศเลยนะครับผมจำนวน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะในการใช้เงิน ยู เอส ดี ที นะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่ารัฐบาลเอกภาพแห่งชาตินะครับหรือ เอ็น ยู จี นะครับผมก็เป็นรัฐบาลที่ออกมาเพื่อที่จะต่อต้านรัฐบาลทหารในพม่าเลยนะครับเป็นรัฐบาลของคนรุ่นใหม่นะที่จะออกมานะครับผมก็คือ เอ็น ยู จี นั้นได้มีการเริ่มการขาย Spring Revolution Special Treasury Bonds นะครับเพื่อที่จะระดมทุนนะในการ ใช้ทุนทั้งหมดใน เก้าจุดห้า ล้านดอลลาร์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับที่จะมีการเสนอพันธบัตรให้กับเมียนมาดิสโอเปร่าทั่วโลกนะครับซึ่งทาง เอ็น ยู จี เนี่ยก็หวังว่าการระดมทุนครั้งนี้เนี่ยแหละจะสามารถโค่นล้มระบอบปกครองทหารในปัจจุบันได้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะ ทางวุฒิสภาฝรั่งเศสนะครับแล้วก็รัฐสภายุโรปนะครับก็ได้มีการออกมาประกาศสนับสนุนรัฐบาล เอ็น ยู จี นะครับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับแต่ว่าปัจจุบันนะสหรัฐก็ไม่ได้การไม่ได้มีการออกมาประกาศนะครับว่า จะทำยังไงในเรื่องของสถานการณ์ในพม่าตอนนี้นะครับทางสหรัฐก็ยังนิ่งอยู่นะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าทางยุโรปเนี่ยก็ค่อนข้างออกมา support นะครับกับรัฐบาลใหม่ของพม่านะครับแล้วก็พร้อมนะครับที่จะช่วยในการโค่นล้มรัฐบาลทหารของพม่านั่นเองนะครับผมซึ่ง ย้อนกลับไปครับเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยธนาคารกลางของพม่านะครับหรือรัฐบาลทหารของพม่าเนี่ยได้มีการออกมาประกาศนะครับแบนคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็ ประกาศเลยนะครับว่าถ้าประชาชนเนี่ยมีการถือครองมีการขุดหรือมีการยุ่งเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะถูกจำคุกเลยนะครับจะมีโทษสูงสุดเลยนะครับก็คล้ายๆกันกับประเทศจีนนะที่เป็นรัฐบาลคอมมิวนิสต์ใช่ไหมครับก็มีการออกมาประกาศเลยนะครับว่าห้ามมีการถือครองคริปโตเคอเรนซีนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าประเทศคอมมิวนิสต์นะเราไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้นะครับผมมันไม่มีอะไรที่มันเป็นประชาธิปไตยนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับรัฐบาลล้วนๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยประชาชนในพม่าเนี่ยก็ไม่พอใจเลยนะครับผมต้องบอกตรงนะครับว่าผมเนี่ยมีเพื่อนพม่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับเป็นเพื่อนที่สมัยเรียนอินเตอร์ด้วยกันนะครับก็เห็นนะครับว่าเพื่อนพม่าเนี่ยก็ไม่พอใจกันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ออกมาต่อต้านนะครับผมก็ต้องติดตามกันไปนะครับสำหรับสำหรับสถานการณ์ในพม่านะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็รัฐบาลใหม่เนี่ยก็จะเอาเงิน ยู เอส ดี ที นะครับผมมาเป็นเงินสกุลหลักไว้ใช้ในพม่าแล้วนะครับ ก็ทาง เอส ซี บี นะครับผมล่าสุดครับ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ เนี่ยได้มีการประกาศอีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับทาง เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ เนี่ยได้มีการสร้างอวตารโดยผู้บริหารของตัวเองนะครับเข้าไปบนโลกของ The Sandbox นะครับ The Sandbox นี่ก็เป็นเกม Metaverse นะครับที่ค่อนข้างฮิตขึ้นมาเลยนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทาง Facebook เนี่ยได้มีการประกาศเปลี่ยนจาก Facebook เป็น Meta เพื่อที่จะ support ตัว Metaverse ใช่ไหมครับทำให้พวก Decentraland นะครับหรือ Mana แล้วก็ The Sandbox หรือเหรียญ Sand เนี่ยมีการปรับราคาขึ้นมาเนี่ยหลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับค่อนข้างสูงเลยนะครับและทาง เอส ซี บี เอ็กซ์ เนี่ยก็ได้มีการ เอาตัวผู้บริหารตัวเองสร้างเป็นอวตารขึ้นมานะครับแล้วเข้าอยู่บนโลก Sandbox ครับแต่ล่าสุดครับทางคุณมุขยาพานีนะครับ Chief Ventures and Investment Officer นะครับของ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ เนี่ยได้มีการเปิดเผยนะครับผ่านสื่ออย่าง The Standard Wealth นะครับผมก็มีการบอกว่าตอนนี้เนี่ย เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ นะครับก็เตรียมที่จะตั้งสำนักงานใหญ่บน Sandbox แล้วครับคือต้องบอกเลยครับว่าบนโลก Metaverse เนี่ยเราสามารถซื้อที่ดินสามารถสร้างอาคารสามารถทำอะไรได้จริงๆเลยนะครับมันเป็นเงินนะแล้วก็สามารถไปขายต่อได้กำไรด้วยนะครับผมซึ่งทาง เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ เนี่ยมองว่าสิ่งก่อสร้างพวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่เสมือนจริงนะแล้วก็มันเราสามารถทำอะไรกับมันได้นะครับผมซึ่งทาง เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ ตอนนี้เนี่ยได้มีการคุยกับสถาปนิกต่างๆคุยกับวิศวกรนะครับคือนี้คือคุยกันเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับเพื่อที่จะก่อสร้างตัวสิ่งปลูกสร้างนี้ขึ้นมาใหม่นะครับผมซึ่ง เขาก็มองไอเดียนะครับว่าการที่จะไปสร้างอะไรครั้งนี้เนี่ยเขามองเลยนะว่า บนแพลตฟอร์มนี้ก็จะต้องเป็นไทย community นะครับจะต้องเป็นศูนย์รวมนะครับของชาวไทยนี่แหละที่จะเข้าไป มีกิจกรรมต่างๆบนโลกของ Metaverse นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ย การสร้าง Headquarter บน Sandbox ของ เอส ซี บี เนี่ยก็ยังไม่สามารถประเมินค่ามันออกมาได้นะครับแล้วก็โปรเจกต์เนี่ยก็จะต้องใช้จำนวนคนเนี่ยที่ค่อนข้างมากเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ต้องมีสถาปนิกมี graphic designer นะที่จะเข้ามาออกแบบในตัวอาคารตัวนี้นะครับแต่ทาง เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ เนี่ยก็กำลังไปเช่าที่ดินนะครับบน Metaverse อยู่นะครับผมก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเช่าไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปซื้อมาแล้วนะก็ดูกันไปนะว่าทาง เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ เนี่ยจะทำยังไงออกมาได้บ้างนะครับแต่แน่นอนครับว่าในอนาคตเนี่ย เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมีเอ่ออีเวนต์อะไรเกี่ยวกับข้องกับ DeFi อะไรตัวนี้ขึ้นมาด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีอวตารของผู้บริหารออกมาแล้วนะครับแล้วก็ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ เนี่ยก็มีการตั้งเป้าของตัวเองนะครับว่าการทำธนาคารบนโลกเสมือนจริงเนี่ยก็จะเป็นการรองรับพวก asset management นะครับจะมีการรับฝากเงินนะครับผมให้กับลูกค้าต่างๆนะครับไม่แน่ว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีการรับฝาก เอ็น เอฟ ที ก็เป็นได้นะครับเพราะว่าโลกของ Sandbox เนี่ยมันก็เกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที โดยตรงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราสามารถเก็บได้เป็น รูปแบบของ เอ็น เอฟ ที นั่นเองนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้นะครับทาง เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ เนี่ยก็ เล็งเห็นถึงเรื่องของ Metaverse เนี่ยในระยะยาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องดูนะครับว่า จะมีธนาคารไหนเนี่ยออกมาประกาศตาม เอส ซี บี ที่มันเกี่ยวข้องกับ Metaverse อีกบ้างนะครับ Dogecoin ครับก็ สาเหตุนะที่ Dogecoin พยายามปรับราคาขึ้นมานะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้นะทางนิตยสาร Time นะครับยกให้อีลอน มัสก์นะครับเป็น Person of the Year เลยนะครับเป็นบุคคลแห่งปีเลยทีเดียวนะครับในปีนี้นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้นะทางอีลอน มัสก์เนี่ยก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยบอกนะครับว่า Dogecoin เนี่ยเหมาะกับการชำระเงินมากกว่า Bitcoin นะครับเพราะ Dogecoin เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเงินของผู้คนนะครับผมมันเป็นสกุลเงินที่สามารถทำให้ผู้คนเนี่ยทำ ธุรกรรมได้สะดวกมากกว่านะครับสามารถ เก็บเป็นมูลค่าได้ ดีด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถเก็บเป็นมูลค่าได้มากกว่า Bitcoin นะครับผมซึ่งอีลอน มัสก์เนี่ยเขามองนะครับว่า Bitcoin เนี่ยมันเปรียบเสมือนทองคำนะครับคุณคงไม่อยากเอาทองคำเนี่ยไปซื้อกาแฟหรอกจริงไหมฮะคือเราเข้าร้านกาแฟนะครับผมเราเข้า Starbucks เราก็ใช้เงินของเราในการซื้อใช่ไหมครับอีลอน มัสก์ก็มองว่า Dogecoin เนี่ยมันเหมาะกับเป็นเงินของเรามากกว่านะครับส่วน Bitcoin เนี่ยมันเหมาะที่จะเป็นทองคำนะครับผมที่จะไว้เก็บเป็น store of value นะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงมาตลอดเลยนะครับว่าคุณอย่าไปเปรียบเทียบ Bitcoin กับเงินหรือไปเปรียบเทียบ Bitcoin กับหุ้นนะครับ เปรียบเทียบกับเงินเนี่ยพอโอเคแต่ว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับหุ้นเนี่ยคือมันคนละสินทรัพย์กันไปเลยนะครับ Bitcoin เนี่ยมันเป็นสินทรัพย์หุ้นมันเป็นหลักทรัพย์มันก็จะคนละเรื่องกันเลยนะฮะซึ่ง Bitcoin เนี่ยมันก็สามารถเป็นค่าเงินก็ได้แต่ว่าสิ่งที่จะเหมาะสมกับ Bitcoin มากกว่ามันก็จะเป็นทองคำนะครับที่เราเนี่ยสามารถซื้อเก็บสามารถ ดี ซี เอ ได้ซึ่งทำให้ Dogecoin เนี่ย มันเกิดขึ้นมาคือจุดประสงค์มันเกิดขึ้นมาตอนแรกมันเกิดขึ้นมาเพื่อความล้อเลียนความเป็นมีมนะครับผมเพราะว่าตัวของมันนี่ก็ fork กันออกมาอีกทีจาก Litecoin นะซึ่ง Litecoin ก็ fork ออกมาอีกทีจาก Bitcoin ซึ่ง Dogecoin นี่ก็เปรียบเสมือนหลานของ Bitcoin นั่นเองนะครับก็มันก็ Bitcoin เนี่ยถึงจะเป็นเทคโนโลยีที่เก่าบนโลกของบล็อกเชนแต่ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่มีความเป็น decentralized แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นมีความเป็น decentralized มากที่สุดสำหรับชาวคริปโตนะครับผมก็ อีลอน มัสก์เนี่ยก็ได้มีการทวิตอีกแล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับผมตอนเย็นนะก็ทวิตอีกแล้วนะครับบอกว่า Tesla เนี่ยก็จะมีการรับ Dogecoin นะครับในการชำระเงินของสินค้าบางอย่างใน Tesla แล้วนะครับผมก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาของ Dogecoin เนี่ยพุ่งขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่าชาวเทคนิคเนี่ยก็มองนะครับเอ้ยจริงๆแล้ว Dogecoin เนี่ยมันก็ลงไปที่ฐานของมันแล้วนะที่ประมาณห้าบาทนะแล้วก็ เหมือนมันแรงซื้ออะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มมีการส่งสัญญาณแล้วนะครับผมที่จะมีการมีแรงซื้อเข้ามานะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยนั่นแหละอีลอน มัสก์ก็มาประกาศนะครับทำให้โอ้ย Dogecoin เนี่ยขึ้นมาแบบว่าแท่งยาวเฟื้อยเลยนะครับสำหรับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะที่ผมเฝ้าดูเมื่อวานนะครับ ก็ ดูกันไปนะครับ Dogecoin รอบนี้นะตอนนี้เนี่ยยังไม่หลุดหกบาทนะครับก็ต้องดูว่าจะกลับไปที่ฐานห้าบาทเหมือนเดิมไหมนะครับถ้ากลับไปที่ฐานห้าบาทเหมือนเดิมเนี่ยก็ต้องรออีลอนเนี่ยโพสต์ทวิตอะไรอีกนะครับผมหรือว่าถ้ามันไม่กลับแล้วเนี่ยเราก็ต้องเตรียมเชียร์ Dogecoin กันเลยนะครับ สุดท้ายของวันนี้ครับก็ล่าสุดนะครับ Meta ครับได้มีการประกาศซื้อนะครับผมธนาคารท้องถิ่นในสหรัฐที่มีชื่อซ้ำกันครับธนาคารตัวนั้นเนี่ยชื่อว่า Meta Financial Group นะครับผมซึ่งทาง Meta Platform หรืออดีต Facebook นะครับได้มีการประกาศซื้อไปเลยนะครับผมซื้อเครื่องหมายการค้าตัว Meta Financial Group ไปเลยนะครับเพราะเขามองว่าคือ Meta ตอนนี้เนี่ยตั้งใจที่ใช้ชื่อนี้นะครับในการสื่อถึงเป้าหมายนะครับการดำรงอยู่บริษัทในเรื่องของ Metaverse ต่างๆนะครับผมซึ่งทาง Meta Platform นะครับหรืออดีต Facebook อ่ะเราจะเรียก Meta Platform ในกันนะเขาก็มองนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทาง Meta เนี่ยต้องตั้งใจแล้วนะครับในการที่จะให้ชื่อ Meta เนี่ยเข้ามาเป็นชื่อที่เกี่ยวกับ Metaverse โดยตรงเลยนะครับผมและตอนนี้เนี่ยก็มีการลบตัวเครื่องหมายการค้าพวก Meta Financial Group ออกไปนะครับให้กลายมาเป็น Meta ทั้งหมดแล้วนะครับผมก็เนี่ยแหละครับก็มีเงินนะครับจะทำอะไรก็ได้นะครับผมก็ ต้องบอกครับก็คือเหมือนเป็นพลังซูเปอร์ฮีโร่เหมือนที่เราเคยดูหนังซูเปอร์แมนแบทแมนนะครับอ่าหนังเอ่อ Justice League นะครับที่แบทแมนเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างรวยนะครับบรูซเวนเนี่ยเขาก็ได้บอกนะครับว่าเขาเนี่ยซื้อธนาคารเลยนะครับเพื่อที่จะซื้อบ้านกลับคืนมาให้กับตัวคลาร์กเคนนะครับหรือซูเปอร์แมนนะเพราะตอนนั้นเนี่ยบ้านเขาติดหนี้หรืออะไรอย่างนี้นะนะก็มันเปรียบเทียบกันได้เลยครับว่ามีเงินเนี่ยก็สามารถทำอะไรก็ได้นะครับผมมีชื่อที่ซ้ำกันแล้วก็สามารถไปซื้อได้นะเพราะว่าต้องการให้ Meta เนี่ยมีลิขสิทธิ์คนเดียวนะครับเป็นลิขสิทธิ์คนเดียวของโลกเลยนั่นเองนะครับผม
อืม อืม
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Crypto Gossip วันนี้ครับ
อ่าแต่ว่าเอ็ดรู้ป่ะเมตาในประเทศไทยมีชื่อหุ้นตัวนี้ด้วย
โอ้นี้ไม่รู้เลยครับ
มาร์คซักเกอร์เบิร์กต้องมาซื้อ
โอ้ถ้ามาซักเกอร์เบิร์กรู้ถ้ามาซักเกอร์เบิร์กรู้ก็อาจจะต้องมีการคิดบ้างเลยครับผม
ลองพิมพ์ไปดิ อืมลองลอง search เข้าไปในตลาดหุ้นไทยสิ เอ็ม อี ที เอ
M E T A นะ
มีไหมมีไหมเอ็ดดูดิมีไหม
มันเป็นหุ้นเกี่ยวกับอะไรอะครับ
มีไหม นานนานนานหุ้นนี้เขาแปลงร่างมาหลายหลายหลายชีวิตละเดี๋ยวชีวิตหนึ่งก็เป็นธุรกิจนั้นเดี๋ยวชีวิตหนึ่งก็เป็นธุรกิจนี้มาปัจจุบันธุรกิจของเขาก็ไม่รู้ไปทำโรงไฟฟ้าหรือทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะเป็นพวกอ่าแมวเก้าชีวิตเป็นหุ้นที่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเห็นปะเห็นปะ
โอ้โห โอ้โห เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆครับ
มาร์กจะมาซื้อเปล่า
เล็กปรับตัวไปเรื่อยๆก็
มาร์กจะมาซื้อป่ะ อืม
ต้องดูนะว่าถ้าสมมติมาซักเกอร์เบิร์กรู้นะครับก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงบ้างแต่ว่าคือมันเป็นไอธนาคารนั้นก็เป็นธนาคารในสหรัฐนะครับมันก็ค่อนข้างใหญ่โตนะก็คือมันก็พอผู้คนรู้จักเยอะอะไรอย่างเงี้ยมาซักเกอร์เบิร์กมันก็เลยจำเป็นนะที่ต้องซื้อแต่ก็มาดูกันว่าในประเทศไทยเนี่ยเมตานะครับผมเมตาเนาะเมตาคอร์ปอเรชั่น
อืม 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 แต่เขาเขาเกิด เออเมตาใช่เขาเกิดมาก่อนเมตาอีกนะเขาเกิดมาก่อนเป็นสิบปี
เมตาเมตา โอ้ยเกิดเกิดก่อนนานใช่
อ๋อเขาชื่อแต่ก่อนเขาชื่ออะไรนะที่เจ้าของชื่อคุณที่ตายไปแล้วเป็นเจ้าพ่อตลาดหุ้นคนหนึ่งเอกยุทธอัญชันบุตรหรือเปล่าพี่จำไม่ได้ประมาณนั้น
ครับ
เอสไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
แล้วก็แปลงร่างมาแล้วจนปัจจุบันชื่อหุ้นเมตานั่นเองนะโอเคเป็นไงล่ะประเทศไทยอ่ะไม่ได้โบราณไม่ได้ล้าหลังเห็นไหมมีมาก่อนมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
<laughs>
<laughs> อ่ะนักลงทุนที่ติดตามนะฮะในวงการอ่ะแล้วเอ็ดเวิร์ดบอกพี่เมื่อสักครู่พี่ฟังคำว่าคริปโตเป็นสินทรัพย์หรือว่าบิตคอยเป็นสินทรัพย์
ครับ
บิตคอยปะ
คือ บิตคอยเป็นสินทรัพย์ครับเราสามารถเปรียบเทียบได้กับพวกเงินพวกพวกทองคำหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ แต่ ดอทคอยล่ะ
คือคริปโตทุกอย่างมันเป็นสินเป็นสินทรัพย์หมดเลยเราถึงเรียกว่าสินทรัพย์ดิจิทัลนั่นเองครับผมมันเปรียบเสมือนสินทรัพย์ที่เรามีอ่ะเป็นเงินเป็นทองคำหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราเก็บไว้แต่ว่าคริป
เออ ค่ะ เออ แล้วคำว่ามีนนะมีนนะมีนกับเหรียญโทเค็นอืม
มีม เหรียญมีมเหรียญมีมมันก็เป็นศัพท์คือจุดประสงค์ของดอชคอยที่มันสร้างขึ้นมาคือมันมีความเป็นมีมคือสร้างขึ้นมาเพื่อล้อเลียนเพื่อความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยที่คน
อ่ะ อืม อืม อืมแล้วมันเป็นสินทรัพย์ด้วยใช่ไหม
ที่มันเป็นสินทรัพย์ด้วยที่คนแบบให้ทิปกันบนโลกโซเชียลมีเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่กลายเป็นว่ามันก็
อ๋อโอเค เออ โอเคโอเค ได้ค่ะ
กลับเข้ามาบูมดังนั้น
เออ อืมเออจะให้พี่ม่อนเป็นอวตารเดี๋ยวจ้ะอืมเดี๋ยวเป็นเฮ้ยเอสเราไปทำเฟซไอเฟซบุ๊กอะไรนะรายการ Business Line เป็นอวตารกันไหมตั้งทุนก็เข้ามาเล่นกับเราได้เลยเออน่าสน
อ๋อ
เพราะว่า เอส ซี บี เอ็กซ์ เขาไปเป็นอะไรนะใน Sandbox เขาไปตั้งบริษัทแล้วใช่ไหม
สร้างเป็นอวตารตัวเองขึ้นมาใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาสร้างยังไง
อืมผู้บริหารก็เป็นอวตารกัน โอเคอ่ะได้ได้เอ็ดขอบคุณมากนะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ครับขอบคุณครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ได้ข้อมูลในเรื่องกระแสที่กำลังเกิดขึ้นนั่นเองนะคนมีเงินก็ทำอะไรได้นะที่เอ็ดเวิร์ดบอกนะซื้อชื่อมาเลยห้ามใช้ชื่อที่บนโลกใบนี้มีชื่อฉันคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นข้อมูลที่กำลังเกิดขึ้นนะฮะ ใครมือยาวสาวได้สาวเอาอะไรหรือเปล่าหรือใครเงินหนา เคลียร์ได้ทุกอย่างอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะจุน
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.